สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊ก246 ทารอตนะคะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2566 นะคะ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกุมตามปฏิทินไทย โหราศาสตร์ไทยก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ การพยากรณ์เป็นภาพรวมใหญ่นะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่ง ถ้าฟังแล้วพลังงานไม่ถูกใจก็ปล่อยวางละทิ้งไปนะคะ แต่ถ้าเป็นพลังงานที่เราชื่นชอบ พออกพอใจเราก็น้อมรับมาใส่ตัวไว้นะคะ เราจะมาถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรชาวราศีกุมบ้างนะคะ ชาวราศีกุมในเดือนกรกฎาคม 2566 จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอพลังงานจักรวาล พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังงานพระผู้เป็นเจ้านะคะ ในจักรวาล ได้โปรดบอกมาด้วยเถิดนะคะ Four of Swords King of Cups เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับชาวราศีกุมก่อนหน้านี้ Ace of Wands King of Wands Queen of Cups มันผ่านไปแล้วนะคะ อะไรที่ทำให้คุณเสียอกเสียใจ ช้ำอกช้ำใจนะคะ เหมือน บางครั้งก็เหมือนกับถูกหักหลัง ถูกหักหลังนะคะ กับคนที่คุณไว้วางใจ คนที่คุณไว้วางใจทำให้คุณผิดหวังนะคะ ชาวราศีกุม ในช่วงที่ผ่านมาผิดหวังกับคนใกล้ชิด ผิดหวังกับคนใกล้ตัว หรือผิดหวังกับ คนรักนะคะ รู้สึกว่า เขาทำให้คุณเจ็บปวดนะคะ หรือบางครั้งคนใกล้ตัวเรียกว่าหอกข้างแคร่ก็เป็นได้นะคะ คุณรู้สึกว่า คุณถูกหักหลังอะ อย่างแรงนะคะ จนทำให้คุณ ซัดเซพเนจรไปเลยก็ว่าได้นะคะ สำหรับชาวราศีกุมในช่วงที่ผ่านมา แต่ณปัจจุบันณเวลานี้นะคะ เดือนกรกฎาคม 2566 คุณหลุดพ้นจากพลังงานนั้นแล้วนะคะ พลังงานนั้นได้สูญสลายไปจากคุณแล้วนะคะ คนที่ใช่เท่านั้นที่จะอยู่เคียงข้างคุณได้นะคะ ไม่ว่าจะในฐานะคนรัก ฐานะเพื่อน ฐานะคนรู้จัก ความสัมพันธ์ต่างๆที่กำลังมาใหม่ ที่กำลัง เริ่มต้นในเดือนกรกฎาคมนี้ เป็นความสัมพันธ์ที่ เข้าอกเข้าใจ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนผู้ใหญ่นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ใช้ความจริงใจนะคะ ใช้ความจริงใจ ใช้ความที่เรา เปิดเผยตัวตนซึ่งกันและกันนะคะ คนที่ใช่ก็จะอยู่เคียงข้างคุณจนถึงณปัจจุบันนี้ ส่วนใครที่ไม่ใช่ก็จะถูกดีดออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องเสียอกเสียใจกับการสูญเสียบางสิ่งบางอย่างที่เมื่อมันอยู่ใกล้คุณแล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเจ็บปวด คุณไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ คุณรู้สึกชอกช้ำเหมือนหนามทิ่มแทงอยู่ตลอดเวลา คุณปล่อยวางและปล่อยทิ้งไปนะคะ ไม่ต้องไป เสียดายความสัมพันธ์เดิมๆ ความรู้สึกเดิมๆ มันช่วยอะไรไม่ได้นะคะ ก็ปล่อยมันทิ้งไปเลยนะคะ แล้วก็อยู่กับความสัมพันธ์ที่มันใช่ อยู่กับคนที่ใช่นะคะ แม้จะเป็นคนรักหรือไม่ใช่คนรักก็ตาม อาจจะเป็นเพื่อนสนิทของคุณ หรืออาจจะเป็น แค่คนรู้จักแต่ ด้วยความที่เขามีความจริงใจนะคะ เขาก็อยู่กับคุณมาได้จนถึงทุกวันนี้ และก็จะเป็นคนที่อยู่เคียงข้างคุณ และเป็นคนที่สนิทกับคุณได้ เป็นคนที่ รู้ใจคุณได้ในอนาคตได้นะคะ เขาจะเป็นผู้ใหญ่มีบุคลิกเป็นผู้ใหญ่มีคำพูดคำจามีความปลอบประโลมให้คุณอยู่เสมอนะคะ เป็นคนที่ช่วยขจัดปัญหาให้คุณได้ด้วยนะคะ เป็นที่ปรึกษานะคะ ใครที่เข้าข่ายนี้คนคนนั้นล่ะค่ะที่จะอยู่เคียงข้างคุณนะคะ สำหรับชาวราศีกุมนะคะ ตอนนี้คุณพร้อมแล้ว คุณเป็นผู้ใหญ่มากพอแล้วนะ ที่จะ รู้ว่า ใครที่ใช่อะไรที่ใช่นะคะ แล้วคุณก็จะตัดสินใจถูก คุณจะพุ่งทะยานไปข้างหน้า คุณจะไม่หยุดอยู่กับที่แล้ว ในเดือนกรกฎาคมนี้มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะเดินหน้า คุณหยุดอยู่กับที่ คุณอยู่กับที่เดิมๆไม่ได้แล้ว คุณจะมัว เสียอกเสียใจ หรือคุณจะมามัวคิดนู่นคิดนี่มากมาย มันจบไปแล้วค่ะ มันหมดเวลานั้นแล้วนะคะ มันเป็นเวลาที่คุณต้องเริ่มต้นใหม่แล้ว มันเป็นเวลาที่คุณต้องทำสิ่งใหม่ๆ คุณเป็นเวลาที่คุณต้องออกสู่โลกกว้าง เป็นเวลาที่คุณต้องเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามา เปิดใจรับโอกาสดีๆ เปิดใจรับโชคชะตาที่ นำพาคุณมาถึงตรงนี้ ความรู้สึกที่มันตายไปแล้ว สิ่งที่มันจากไปแล้วก็ให้มันจากไปนะคะ เลิกเอามาใส่ใจได้แล้ว นะคะ เลิกเอามาใส่ใจได้แล้ว หลุดออกจากวัฏจักรเดิมๆ แล้วโฟกัสนะคะ ในสิ่งที่เข้ามาใหม่ หรือในสิ่งที่คุณควรเริ่มต้นใหม่ คุณควรจะโฟกัสสิ่งนั้น และมันจะทำให้คุณ คลายออกนะคะ 3 ดาบ อะไรที่ทิ่มแทงใจคุณอยู่ คุณยังปล่อยวางมันไม่ได้เลยนะคะ ไพ่ยังหยิบขึ้นมาได้อีกนะคะ คุณยังอยู่กับความรู้สึกเจ็บปวดเดิมๆอ่ะ คุณ ถ้าจะให้อ่านแบบ ฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่ามันรุนแรงอะนะคะ มันก็จะทำให้คุณฟื้นตัวได้เร็วอะนะคะ ความรู้สึกที่มันทำให้คุณเหมือนคุณตายทั้งเป็นอะ โดยการถูกหักหลังนะคะ โดยการถูกหักหลัง มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเจ็บปวดจนคุณฟื้นตัวลำบากเหลือเกิน ตอนนี้เหมือนคุณ ตกอยู่ใน ห้วงเหวลึกที่มันดึงตัวเองขึ้นมาได้ยาก มันไม่มีคนที่จะผลักดันคุณได้เลย คุณมีความรู้สึกแบบนั้น แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ เพื่อนๆคุณผู้ใหญ่หรือว่าใครก็ตามที่อยู่รอบๆข้างคุณที่เขารู้จักคุณดีและพร้อมที่จะให้กำลังใจคุณ พร้อมที่จะฉุดคุณขึ้นมาจาก โลกที่คุณคิดว่า คุณตายจากไปแล้วอ่ะ คุณไม่เหลือจิตวิญญาณอะไรเหลือแล้วในตอนนี้ คุณตายทั้งเป็นอ่ะ ในด้านความรู้สึกอ่ะ คุณเหมือนมันคุณถูกหักหลังในเรื่องที่ทำให้คุณเจ็บช้ำที่สุดอะนะคะ คุณอาจจะถูกคนรักหักหลัง ถ้าเป็นคนรัก คุณก็ คิดได้เลยว่าถ้าคนนั้นใช่สำหรับคุณเขาจะไม่ทำแบบนี้กับคุณนะคะ หรือถ้าเป็นเพื่อน ถ้าเขาเป็นเพื่อนที่รักคุณ เป็นเพื่อน กิน เป็นเพื่อนเล่น เป็นเพื่อนตาย จะไม่ทำแบบนี้กับคุณ จะไม่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บ จะไม่ทำการหักหลังคุณโดยเด็ดขาด เมื่อคุณคิดแบบนั้นได้ ให้คุณตัดแล้วก็ฮึบตัวเองซะ ฉุดตัวเองขึ้นมาจากเหวลึกนั้นนะคะ แล้วออกขึ้นมาสู่โลกกว้าง ที่ยังมีอะไรรอคุณอยู่อีกมากมาย ความรู้สึกที่ตายให้ฝังมันไว้ที่ก้นเหวนะคะ อย่าเอามันขึ้นมาด้วย อย่าเอาความเจ็บปวดมันขึ้นตามมา ขึ้นมาแต่ตัวกับหัวใจของคุณที่ว่างเปล่า แล้วมาโฟกัสสิ่งใหม่ๆ มาเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ กับสิ่งที่ คุณควรได้รับอะไรที่มันไม่ใช่ มันก็จะถูกดีดออกไป คุณคือควีนนะคะ คุณพร้อมที่จะรับความสุขอยู่เสมอ ถ้าคุณออกมาสู่โลกกว้าง คุณจะได้รับความสุข คุณเป็นผู้หญิงหรือคุณเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เพียบพร้อม และมีความสุขได้เหมือนคนอื่นเช่นกันนะคะ อะไรที่มันสิ้นสุดไปแล้ว อย่าวกวน อย่าเอาตัวเองไปพัวพันจนรู้สึกว่าเหมือนคนที่ตายแล้วอะ เหมือนคนที่มันหมดสิ้นอะไรตายอยากแบบนั้น มันไม่ใช่ตัวตนของคุณนะคะ ให้คุณสลัดมันทิ้งไปแล้วก็ลอยตัวขึ้นมา ลอยตัวเองขึ้นมา ทำตัวเองให้ฟูและลอยขึ้นมาให้ได้นะคะ โดยการที่คุณหันกลับมาดูตัวเอง หันกลับมาหาคนที่รอคุณอยู่ คนที่รักคุณ ญาติคุณ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูง ที่เป็นกำลังใจให้คุณ คนคนนั้นต่างหาก คนเหล่านั้นต่างหากล่ะคะ ที่คุณควรใส่ใจ ที่คุณควรมอบความรักให้ ที่คุณควรจะทนุถนอมเขาเหมือนกัน ไม่ใช่ให้เขาคอยทนุถนอมคุณแล้วคุณก็ยังจมปลักอยู่กับที่เดิมๆ คืนฟื้นฟูจิตใจตัวเองไม่ได้ แบบนี้มันไม่ใช่แล้วนะคะ ก็อยากให้กำลังใจคุณนะคะ ให้คุณผ่านพ้นมันออกมาให้ได้นะคะ เพราะสิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่นะคะ King of Cup ความสุขที่คุณรอคอยก็กำลังรอคุณอยู่ คนที่ใช่เมื่อถึงเวลาเขาก็จะมาเองนะคะ ถึงตอนนี้คุณควรนำตัวเองขึ้นมานะคะ จากวัฏจักรเดิมๆ จากอะไรที่มันเจ็บปวดทิ้งตัวเองอยู่ในนั้นนานมากพอแล้วนะคะ ก็หลุดออกมาให้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงดีเทลไพ่กันนะคะ คุณควรพบหนทางหรือคุณควรพร้อมเตรียมพร้อมกับการตัดสินใจครั้งใหม่ที่จะเดินออกไปสู่โลกกว้างสู่หนทางที่ใช่สำหรับตัวคุณนะคะ คุณพร้อมแล้วที่จะเดินหน้าต่อนะคะ คุณพร้อมแล้วนะคะ ไพ่บอกว่าคุณถึงเวลาแล้วอะ คุณพร้อมแล้วที่จะเดินเข้าสู่สังคมใหม่ๆ เดินเข้าสู่กฎเกณฑ์ต่างๆที่ สังคมสร้างขึ้น สังคมใหม่ๆสร้างขึ้นมาให้สำหรับคุณ คุณอาจจะเป็นตัวเล็กๆในสังคมนั้น คุณอาจจะเป็นตัวเล็กๆในองค์กรนั้นๆ แต่คุณต้องพร้อมที่จะ อยู่ใน กฎระเบียบกฎเกณฑ์ หรือว่ากฎของตัวคุณเองอ่ะ คุณสร้างกฎของตัวคุณเองขึ้นมาได้ แล้วอยู่ในกฎของคุณเอง คุณเริ่มที่จะ หาทิศทางความอยู่ได้ความอยู่รอบของคุณ คุณต้องถามตัวเองว่าทำไมคุณจะต้อง ยึดติดกับอะไรที่มันไม่ใช่ ยึดติดกับอะไรที่มันทำให้คุณเจ็บปวด คุณควรจะเริ่มเรียนรู้นะคะ เรียนรู้ในความเจ็บปวดนั้นๆ แล้วทิ้งมันไป แล้วก็เริ่มต้นใหม่ ถามว่าตัวเองทำไมจะต้องอยู่ตรงนี้ ทำไมจะต้องเป็นแบบนี้ คุณหลุดออกมาได้ไหมนะคะ คุณควรให้คำถามนี้กับตัวเอง และก็ มันถึงจุดที่คุณต้องใช้ความสงบนิ่งนะคะ ความมีสมาธิ และความพึงพอใจในสิ่งที่คุณมีอยู่ คุณเป็นคนหนึ่งที่มีความภาคภูมิใจในตัวเองมาเสมอนะคะ อย่าให้อะไรบางอย่าง หรือสิ่งสิ่งนั้นมันมากำหนดชะตาชีวิตคุณนะคะ ตอนนี้คุณควรที่จะมองโลกกว้าง และถึงเวลาที่จะกำจัดสิ่งที่มันไม่ใช่เหมือนปัดใยแมงมุมออกไป แล้วก็ จัดการสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง เพิ่มเติมสิ่งใหม่ๆให้กับตัวคุณเอง แล้วคุณก็จะหลุดพ้นจากปัญหาที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณเจ็บช้ำหรือคุณเจ็บปวดนะคะ คุณควรจะเลิกที่จะ วกวนอยู่กับปัญหานั้นได้แล้ว มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะ ตอบคำถามตัวเองได้แล้วอะ แล้วก็หาหนทางที่จะเดินต่อนะคะ มีบางอย่างที่ดีกว่านี้ มีบางสิ่งบางอย่างที่ดีรอคอยคุณอยู่ข้างหน้านะคะ ให้คุณรีบก้าวออกมา พบกับสิ่งสิ่งนั้นนะคะ มันกำลังรอคุณอยู่ การกระทำของคุณ เป็นสิ่งที่จะกำหนดให้คุณเจอสิ่งที่ใช่สำหรับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นคุณควรทำในสิ่งสิ่งนั้น การรอคอยสิ้นสุดแล้วนะคะ การให้เวลา การรอเวลา มันสิ้นสุดลงไปแล้ว คุณควรได้รับสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่มันดีที่สุดสำหรับคุณนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วที่คุณจะเดินหน้า ที่คุณจะทิ้งอดีตไว้ข้างหลัง แล้วก็เดินหน้าออกไปเพื่อพบกับสิ่งใหม่ๆ ที่มันดีสำหรับคุณนะคะ สถานการณ์ของคุณจะดีขึ้นเมื่อคุณนำตัวเองขึ้นมาจากเหวได้นะคะ สถานการณ์คุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ The situation will improve นะคะ คุณหลุดพ้นเห็นไหมคะ เขา ขึ้นมาจากก้นมหาสมุทร คุณจะได้ รับสถานการณ์ที่ดีขึ้น คุณจะได้รับแสงสว่างอย่างแน่นอนนะคะ ก็จะเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวราศีกุมเนาะที่กำลังเจอสถานการณ์อะไรที่มัน ทำให้คุณต้องหยุดชะงักนะคะ จากนี้ไปก็ ขอให้คุณพบกับสิ่งที่ดีนะคะ พบกับคนที่ใช่ พบกับสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเป็นบวกขึ้นมาได้ แล้วก็มีความสุขได้ ก็ ขอให้มีความสุขนะคะ ขอให้มีความสุขและหลุดพ้นจากสถานการณ์เดิมๆ พบโอกาสใหม่ๆที่ใช่และพบคนที่ใช่นะคะ สวัสดีค่ะ